ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ พี พี First Modern Loft นะคะ อยู่ใกล้หาดจอมเทียนแค่ประมาณ สอง กิโลเมตรเอง สระว่ายน้ำใหญ่มาก สามคูณสิบสอง เมตร เราชอบห้องนี้มากเลยส่วนตัว น่ารักมาก Hi Hi ทุกคนอยู่กับออมสินเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ พี พี First Modern Loft นะคะ ที่นี่นะคะเป็นพูลวิลล่า หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำกว้างมาก แล้วห้องแต่ละห้องนะคะ เขาจะมีกิมมิคที่แตกต่างกันไป เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันเลยตามมาหลังนี้นะคะเขาก็จะอยู่ใกล้หาดจอมเทียนแค่ประมาณ สอง กิโลเมตรเอง แล้วก็สระว่ายน้ำที่นี่เขากว้างมากทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนสระว่ายน้ำบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนใหญ่มากสามคูณสิบสอง เมตรนะคะ ทุกคนแล้วน้ำที่เนี่ยเป็นแบบ overflow นะคะ ทุกคนข้างหลังเราอ่ะจะมีโซนปิ้งย่างให้นะคะ ทุกคนแล้วเขาแบบโซนปิ้งย่างเขาค่อนข้างกว้างแล้วมันเป็นโซนปิ้งย่างริมสระจริงๆแล้วบรรยากาศดีมาก feel เขาใหญ่เขาใจมากโซนปิ้งย่างเขาจะมีโต๊ะทั้งหมดสองโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะกลมหนึ่งโต๊ะนั่งได้สี่คน แล้วก็โต๊ะที่เป็นโต๊ะทรงเหลี่ยมอีกหนึ่งโต๊ะนั่งได้หกคนนะคะ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วแบบสระว่ายน้ำที่แบบวิวร่มรื่นมากแล้วก็กว้างมากนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสนามหญ้าข้างๆด้วยนะ แล้วก็เขาก็มีโซนล้างตัวอยู่ริมสระให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ล้างตัวก่อนลงสระให้ทางบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกัน ที่นี่เขาก็จะตกแต่งสไตล์ loft ตามชื่อเขาเลยนะคะ ดูจากยานข้างหลังเนาะเออเขาจะเป็นสีดำ loft ตามชื่อเลยจะ loft แค่ไหน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนเข้ามาข้างในนะคะ ตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบเขาตกแต่งแบบเป็นไม้เป็นอะไรดีมาก นั่งได้ประมาณสิบคนนะทุกคนขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนไว้แบบนั่งทำงานเล็กๆ ตกแต่งแบบสไตล์ loft น่ารักมากทุกคน และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของโซนนั่งเล่นริมสระทุกคนแล้วเขาทำโซฟามาให้นั่งนุ่มนั่งสบายมากแล้วก็แบบติดสระอย่างนี้เลยอะทุกคนแล้วข้างหลังเราอะมันเป็นกระจกแล้วแบบมันเป็นกระจกเข้ามุมอะทุกคนก็คือมันจะไม่มีกรอบมาบังวิวมันก็จะแบบวิวกว้างๆแสงเข้ามามูดดีมาก ส่วนตรงนี้ที่เรานั่งอยู่นะคะ ทุกคนมันจะเชื่อมต่อกับโต๊ะกินข้าวที่ดู loft ๆสวยๆเมื่อกี้ที่เราพาไปนั่งดูอะแล้วมุมเนี้ยเราว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบกินข้าวแล้วดูทีวีมาก คือแบบทุกคนสามารถนั่งกินข้าวเอาอาหารมาวางตรงเนี้ยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยได้ และก็ตรงข้างหน้าเรานะคะ จะเป็นโซฟาเออค่อนข้างใหญ่เลยนะ ไว้สำหรับนั่งดูทีวีร้องคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ มีไมค์ให้สองตัวแล้วก็ลำโพงสองตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ชุดคาราโอเกะทีวีใหญ่มาก พร้อมกับแบบคีย์บอร์ดมาให้เราคีย์เพลงนะคะทุกคน ค่ะสำหรับโซนตรงนี้นะคะโซนนั่งทำงานที่เชื่อมกับโต๊ะกินข้าวนะคะ ก็จะตกแต่งสไตล์ loft เออข้างหลังก็จะเป็นสีเทาๆดำๆแต่กับสีไม้เข้มๆเนาะแล้วก็มีความใช้เหล็กอะไรเข้ามาในการตกแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะอยู่ตรงกับโซนหน้าห้องครัวเดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวเลย ไป สำหรับห้องครัวนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแก้วให้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีถ้วยมีจานให้ครบเลยนะคะ ทุกคนช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ดูดีเลยนะแล้วดีไซน์มันก็โอเคเลย แล้วก็ห้องครัวก็จะมีพวกอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนไมโครเวฟอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้วก็มีเตาสำหรับทำอาหารให้ด้วยเป็นครัวในนะคะแล้วก็มีที่ดูดอากาศให้ด้วยไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นจะเหม็นเลย แล้วก็ในส่วนของโซนครัวนะคะเขาก็จะ connect กับโซนเมื่อกี้ที่เรานั่งมาเนาะเป็นโซนนั่งทำงานนะคะที่แบบว่าสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็เสิร์ฟอาหารได้เลย มันก็จะทำให้ทุกคนแบบสามารถทำครัวแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้กับโต๊ะอาหารได้อย่างฟูๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะเข้าห้องนอนที่หนึ่งนะคะ หน้าห้องนอนที่หนึ่งอะค่ะเขาก็จะเป็น space ที่เชื่อมกับโซน living เมื่อกี้นะคะ ตรงข้างหลังเราอะก็จะเป็นอ่างล้างมือเอาไว้ล้างมือใครกินข้าวตรงนี้ก็คือมีอ่างล้างมือให้ แล้วก็ตรงข้ามกับอ่างล้างมือนะคะเขาก็จะเป็นห้องน้ำทุกคนเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ เอาไว้สำหรับคนที่เข้ามาทำกิจกรรมในโซน living แล้วก็ไม่ต้องเข้าห้องนอนไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าตรงนี้ได้เลยสะดวก ข้างๆกับอ่างล้างมือเขาจะเป็นโซน laundry เขาก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยทุกคนไปโอเคค่ะทุกคนสำหรับห้องนอนที่หนึ่งนะคะ เปิดเข้ามานะคะเราก็จะเจอตัวโซฟายาวๆกว้างๆอย่างนี้นะคะ ไว้ให้นั่งดูทีวีนะคะเขาก็จะมีทีวีไว้ให้นั่งดูในห้องนอนด้วย แล้วก็มีโซนโซฟาที่ยาวมากแล้วเราชอบมุมนี้มาก ที่นอนนะคะ ห้องนี้เขาจะเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต สอง เตียงนะคะ แล้วก็มี space ตั้งห่างกันประมาณนึงเลย แบบว่าสามารถลงไปเข้าห้องน้ำได้แบบสบายๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ในส่วนของที่นอนนะเขาก็จะเลือกเตียงเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ที่นอนเป็นสีขาวตัดกันมันก็จะดูแบบ loft ๆแล้วก็ไม่ได้ดำมากเกินไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีโคมไฟเออหน้าหัวเตียงแล้วก็มีกระจกแล้วก็ม่านให้ยาวๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบจะได้ดึงแสงเข้ามาไม่ได้มืดมาก แล้วก็ถัดจากเตียงไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ closet closet ที่นี่นะคะเขาก็จะเป็น built-in ชอบมากเลยอะแกคือเขาก็จะเป็นผ้าม่านสีดำเก๋ๆไว้ดึงเปิดปิดได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของชั้นไว้ให้วางของด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วเขาก็มีฉากกั้นเนาะเป็นฉากกระจกกั้นให้มันก็จะเป็นข้อดีก็คือห้องน้ำมันก็จะไม่แฉะเลอะเทอะไปหมดก็คือมันก็จะเป็นโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนแล้วเขาก็แอบเติมกิมมิกนิดนึงก็คือแบบมีความแต่งรูปแต่งอะไรแล้วก็มีโคมไฟมีอ่างล้างมือให้และที่นี่นะคะคือเขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะเป็นแบบที่เขาติดตั้งไว้กับตัวห้องน้ำเลยแล้วก็มีในส่วนของชั้นไว้วางสกินแคร์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่เอาสกินแคร์มาเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันต่อไปกันเลยไป โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงห้องนอนที่สองแล้วนะคะห้องนอนที่สองอ่ะเดินเข้ามาก็จะเจอกับโซนเอาไว้แบบนั่งทำงานหรือว่านั่งแต่งหน้าอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็จะมีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ไปให้แล้วก็มีการตกแต่งรูปด้วยผนังเออสีดำอะไรอย่างงี้ก็จะให้คอนเซปต์ตามคอนเซปต์เขาที่ดู loft ๆนะคะที่นอนนะคะก็จะเป็นเตียงที่เรานั่งอยู่นี่เป็นเตียงหกฟุตนอนได้ทั้งหมดสองคนนะคะแล้วก็ในส่วนของเตียงเขาก็ใช้เป็นสีดำเหมือนเดิมแล้วก็ที่นอนก็เป็นสีขาวนะคะแล้วเขาก็จะมีโคมไฟแล้วก็โต๊ะหัวเตียงสองตัวเนาะก็จะเป็นแบบโซนเหล็กๆไม้ๆเป็นแนวเหล็กๆไม้ๆให้ความรู้สึกแบบ loft ๆเนาะแล้วก็ส่วนโคมไฟอ่ะก็จะเป็นโคมไฟโค้งเป็นสี rose gold สองข้างอย่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็มีปลั๊กไว้ให้สำหรับเสียบชาร์จแบตนะคะแล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะมีทีวีในตัวอีกแล้วนะคะทุกคนสามารถนอนอยู่บนที่นอนแล้วก็ดูทีวีได้เลยแบบ มันเลิศมันจึ้งแล้วก็ห้องนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนของ walk in closet ให้นะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ closet built in แล้วก็เป็นในส่วนของผ้าม่านเปิดปิดเปิดปิดอีกแล้วเหมือนที่เราไปมาห้องที่แล้วนะคะทุกคนก็มีชั้นไว้วางของแล้วก็มีกระจกไว้ให้เออเป็นมุมเล็กๆเก๋ๆน่ารักน่ารักไว้ถ่ายรูปเล่นกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำในห้องนี้กันเลยไปทุกคนตามมา โอเคค่ะทุกคนสำหรับห้องน้ำนะคะห้องน้ำเขาก็จะเป็นเน้นไปในโทนสีดำสีเทานะคะทุกคนเขาก็จะมีในส่วนของที่เป็นกระจกวงกลมน่ารักมากทุกคน feel คาเฟ่คาใจมากแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำห้องนี้นะคะเขาก็จะมีประตูกั้นอย่างนี้เลยนะทุกคนที่นี่เขาจัดโซนเปียกโซนแห้งของห้องน้ำค่อนข้างดีนะเรารู้สึกว่าแล้วก็ห้องนี้นะคะเขาจะเป็น rain shower ให้ด้วยนะคะแล้วก็สุขภัณฑ์ก็ตามนี้เลยไปดูห้องต่อไปกัน เราอยู่กันที่ห้องนอนที่สามกันแล้วนะคะห้องนอนห้องนี้นะคะโทนสีเขาก็จะออกไปในทางสีน้ำเงินฟ้าๆหน่อยนะคะห้องนี้เขาจะเป็นเตียงหกฟุตนะคะนอนได้ทั้งหมดสองคนนะคะในส่วนของตัวหัวเตียงอ่ะเขาก็จะตกแต่งเป็นไม้แล้วก็มีโคมไฟแขวนห้อยลงมานะคะแบบเป็นสีดำๆเออให้ความรู้สึก loft แล้วก็มีในส่วนของโต๊ะหัวเตียงสองตัวเราชอบมากเลยอ่ะมันเป็นเหล็กๆ loft ๆดีดำๆแล้วก็ top โต๊ะด้วยสีไม้แล้วก็มีโคมไฟที่เป็นแบบเหมือนเหล็กโค้งลงมาเออน่ารักนะทุกคนดู loft ดีตรงที่เรานั่งอยู่นะคะก็จะเป็นโซฟาปลายเตียงเอาไว้แบบ นั่งชิลดูทีวี แล้วเขาก็ตกแต่งด้วยโคมไฟตั้งพื้นเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเราชอบมากเลยอ่ะห้องเนี้ยห้องนี้นะคะก็เป็นอีกห้องที่เขามีทีวีในตัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ที่เนี่ยเขามีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย แล้วก็ห้องนี้นะคะมี walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ห้องน้ำห้องนี้เขาก็จะตกแต่งในแบบว่าธีมสีดำนะคะ ทุกคนแล้วก็มีในส่วนของอ่างล้างหน้า ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของสุขภัณฑ์แล้วก็ขวามือจะเป็นในส่วนของโซนอาบน้ำโซนอาบน้ำเขาก็จะมี rain shower ให้ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนห้องที่แล้วเลย ที่เราจะไปห้องนอนต่อไปกันนะคะ เราก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ co-working space เออ ก็จะมีในส่วนของโซฟานั่งเล่นชิลๆแล้วก็มีโต๊ะทำงานให้สองโต๊ะแล้วก็มีปลั๊กอยู่สองข้างอย่างนี้เลย ข้างโซฟาก็มีปลั๊กนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้มองไปอ่ะ take view ไปอ่ะก็จะเห็นวิวสระเออ แล้วก็มีในส่วนของเออเป็นเก้าอี้ไว้นั่งชมวิวสระเพลินๆเลิศมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลย ห้องนอนที่สี่แล้วนะคะ ห้องนอนนี้เราว่าเหมาะมากเลยสำหรับคนที่มาแบบกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักตรงเตียงนะคะเขาจะยกสูงแล้วก็เป็นพื้นที่สูงๆเชื่อมกันเลย ห้องนอนนี้นะคะเขาก็จะมีการเอาสีเหลืองมาตัดกับสีดำมาตกแต่งเนาะห้องนอนนี้มีทั้งหมด สาม เตียงนะคะ เป็นเตียง ห้า ฟุต สอง เตียง แล้วก็เตียง สาม ฟุตอีก สอง เตียงนะคะ ก็จะนอนได้ทั้งหมด สี่ คนนะคะ ปลายเตียงเขาก็จะมีทีวีไว้ให้ดูด้วยกันจอยๆนะคะ ทุกคนเราชอบห้องนี้มากเลยส่วนตัวน่ารักมาก แล้วก็ห้องนี้นะคะเขาก็จะมี walk-in closet นะคะ ทุกคนเหมือนกับห้องที่ผ่านๆมาเลย แล้วก็เป็น built-in เหมือนกันด้วย แล้วก็ส่วนที่เราชอบมากเลยของห้องนี้คือแบบข้างหลังอ่ะจะเป็นแบบต้นไม้ต้นเอยต้นใจเออเป็น feel หน้าต่างเปิดรับแสงแล้วว่าแสงห้องนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยตามมา ในส่วนของห้องน้ำห้องนี้นะคะ เขาก็จะเป็นโซนแบบ black and white นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของโซนเปียกแยกให้ไปอย่างนี้เลยนะคะ สุขภัณฑ์ก็ตามนี้เลย แล้วก็มีโคมไฟแขวนให้ แล้วก็มีไดร์ให้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ บ้านหลังเนี้ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวให้ทุกห้องนะคะ ทุกคน แล้วก็มีไดร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Master Bedroom แล้วนะคะ ห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนที่ ห้า นะคะ ทุกคน ห้องนอนนี้เขาจะตกแต่งด้วยเป็นโทนสีเหลืองสลับกับสีดำเหมือนห้องที่แล้วเลย แต่ห้องนี้จะสีแบบชัดกว่า ห้องนอนนี้นะคะเขาจะเป็นเตียงใหญ่ขนาด หก ฟุตนอนได้ สอง คนนะคะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนอนนี้นะคะ ทุกคนเขาจะอยู่ติดสระมาก ทุกคนแบบอยู่ใกล้สระเปิดหน้าต่างไปเจอสระวิวเอยวิวใจดีมาก แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนข้างๆกับโคมไฟที่เป็นโคมไฟตั้งพื้นนะคะ ทุกคนเออ chill relax มาก ห้องนอนนี้เขาก็จะมีทีวีให้อยู่ปลายเตียงนะคะ ทุกคนเอาไว้เปิดดู Netflix ดู YouTube กันนะคะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยห้องนี้ก็คือเขาจะมีในส่วนของโต๊ะทำงานให้ทุกคนแล้วมันแบบ mood ดีวิวดีมากนะคะ Walk-in closet เขาก็จะมีในส่วนของกระจกแล้วก็โต๊ะแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันเลยตามมา ไป เราอยู่กันที่ห้องน้ำแล้วนะคะ ทุกคนห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะแยกในส่วนของอ่างล้างหน้า แล้วก็ห้องเนี้ยสุขภัณฑ์เขาจะแยกไปอีกห้องนึงเลย แล้วก็มีในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะก็จะมี rain shower ให้ห้องน้ำห้องเนี้ยแสงธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลย ก็จะสว่างหน่อยแล้วเราก็ชอบมากๆกับโทนสีเหลืองกับโทนสีดำที่ตัดสลับกัน แล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเขาจะให้มายาวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันต่อเลย ในอีกเรือนหนึ่งตามมา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องนอนสุดท้ายแล้วห้องนอนที่ หก นะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นเตียง สาม ฟุต ทั้งหมด สาม เตียงนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะสว่างกว่าห้องอื่นหน่อยเป็นแบบโทนโทน black and white แล้วก็มีสีไม้ตัดนะคะ ทุกคนในส่วนของทีวีให้เหมือนกันทุกห้องเลยมีโต๊ะนะคะ ไว้แบบสำหรับนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนั่งทำงาน หรือว่าเอาไว้นั่งกินข้าวได้นะคะ ทุกคนห้องนอนนี้นะคะ ก็เหมือนทุกห้องเลยมีห้องน้ำในตัวให้ แล้วก็มีโซนสำหรับห้อยกระเป๋ากระจกแต่งตัวเป็นกระจกเต็มตัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นกันต่อเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปบ้านกันนะคะ ที่นี่ พี พี First Modern Loft นะคะ วิลล่าหลังนี้จะอยู่ห่างหาดจอมเทียน สอง กิโลกว่าเองทุกคนอยู่ไม่ไกลจากหาดจอมเทียนประมาณ สอง กิโลนะคะ มีทั้งหมด หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำนะคะ ตามที่เราพาไปดูกันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อ contact เราทิ้งไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube TikTok แล้วก็เพจของเราด้วยนะคะ หน้าเราจะพาไปเที่ยวพูลวิลล่าที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย